อีหนู อีหนู ปลาหมึกหมดยังลูก
เมื่อกี้แม่ตกใจ เขานั่งอยู่ดีๆหนูก็เดินมานี่แน่เขาหันมาหาหนูเขาบอกอุ๊ยเฮีย
เฮ้ย อุ๊ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเฮียนี่แน่
อะไรเนี่ยเขาตกใจ
แล้วแต่ สวัสดีค่ะ
แล้วมึงจะเดินไปไหนไม่ขึ้นไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ ฮะ
มายังไง
เขายังจำมึงได้เบลเอ้ย
รถขนอ้อยมันขับมาส่งข้างหน้าเนี่ย ผัวหนูเอง หนูคนน้องโพค่ะ ค่ะสวัสดีคุณยาย
เอาไหมให้แม่คุยมึงดิ
น่ารักคิดถึงมากเลย เมื่อกี้ดูดิ
เอากลับไปเล่นบ้านไป
ขนาดกูรูปร่างไงเขายังกล้าหอมกูอ่ะ
มาขึ้นมาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะฮัลโหล ฮัลโหล ฝรั่ง
ฝรั่งห่าเลยผมก็งอก
ฮะ
มึงมีตัวส้นตีนเขาซะแล้ว
ขึ้นดีกว่า
อีนี่ดิ
พี่อนุขึ้นหน่อย
เอามาขึ้นมา อะไรมายักนงยักหน้า มันก็เอาเก้าอี้ไงเอาได้ขึ้นง่าย
ขอบคุณค่ะมีลูกมีเมียยังคะ
ๆอ้าว มึงนี่จะช่วยเรื่อย
น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ประหลัด ประหลัด ของกันหนูเลย
อะไร
ขีด เอา
ขึ้นมาเมื่ออยู่เขา
กูจะคุยกับประหลัด อยากมีผัวเป็นราชการ
อ๋อ
ชอบ
ไม่เข็ดเหรอเมื่อคืนเจอข้าราชการเป็นไงอะ
โอ้ยพูดโอ้ย นี่มีการเป็นห่วงเป็นใย ขอบคุณค่ะขอบคุณประหลัดนะคะ พูดถึงประหลัดนี่นะเมื่อคืนหนูก็ได้มาราชการเหมือนกันแต่ไม่ใช่ประหลัด
จริงดิ
เมื่อคืนไปนอนกับตำรวจมา
บ้า
จริงๆไปนอน
รูปร่างจะมึงเนี่ยตำรวจเขาจะเอาเหรอ
เอ้าไปนอนกับตำรวจมา
เอาเมาเปล่า
ไม่ได้เมา มันนอนข้างนอกกูนอนในคุก
เอาทำไมไปทำอะไรอ่ะ
ก็เรื่องของเรื่องไปนอนด้วยกันนี่แหละไปเจอกันที่ร้านเหล้า ชวนหนูเข้าโรงแรมหนูก็ไปอะดิ โอ้โหแล้วใครท้าหนูไม่ได้ซะด้วยเดี๋ยวหึม
แล้วคืนนั้นเป็นไง
อุ้ยก็มีอะไรกัน
พอเช้ามา
เช้ามามันแจ้งข้อหาหนูเลยจับหนู
คดีอะไรอ่ะ
อมของหลวง
ปลัดเขาเมินหน้าหนีแล้ว
โอเค
มึงนี่จังมาก
โอเคไหมคะ ประหลัดคะ
แล้วเดี๋ยวถืออะไรมาเนี่ย
เปล่าค่ะหนูไม่มีอะไรมือมันว่างก็ถือมาเฉยแหละ
นึกว่ามีอะไรพกมาเล่นด้วย
ไม่มี
ไม่มี
โอ้อะไรเนี่ย อะไรนะ ร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงร้องเพลงแม่อยากฟังเพลงอะไร
เพลงอะไรคะ เพลงดีๆ
ดีๆใครร้องวะ
เพลงดีๆทำไมไม่ให้คนดีๆร้องคะ
เขาชอบเธอ
โอ้รูปร่างกูไม่น่าจะเข้ากับเพลงดีๆหรอก ผิดแล้วค่ะแม่แม่วันนี้หัวไวจังชอบ
แล้วมาไงเนี่ย
ก็บอกแล้วไงมารถติดอ้อย
มารถขนอ้อย
ก็นั่นแหละติดล้อ
ไม่ใช่แล้วมายังไงมาได้ไงรู้อะไร
ก็เห็นเขาปิดป้ายใหม่ประกาศอยู่
ใครปิดป้าย
ก็เมืองพี่นี่แหละว่ามีงานแต่งหนูก็จะมาร้องเพลง แต่วันนี้ไม่ร้อง
พวกมึงก็ไม่ไหวนะ
แม่เขาชวนกูคุยนะ
อ๋อตกลงจะร้องไม่ร้อง
ไม่ร้อง
อ่ะไม่ร้องเอางี้เข้าไปเจอเจ้าภาพก่อนไป
เจ้าภาพ
นี่ชุดสีเขียวนี่เจ้าภาพ
เจ้าภาพและอันนี้ล่ะคะ
อันนี้อามาตย์
อำมาตย์สวัสดีค่ะรูปร่างหล่อจังเลย
ชอบไหม
พี่เขียนคิ้วเป็นไงตวัดหาง โอ้โห ยิ่งกว่านางในวรรณคดีอีก
มันเอกลักษณ์เขาไง
แต่งหน้าสวย
สวยหล่อ
ชอบอันนี้ไม่เคืองนะเบาๆเบาๆฝากหน่อยดิ นี่ไง
แค่เนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกสวัสดีค่ะ
เจ้าเมืองเจ้าเมือง
สวัสดีจ้ะ
เป็นใครคะเนี่ย
เป็นเจ้าเมืองที่นี่
เจ้าเมืองเหรอแทงหนูแม่หนูเป็นเจ้ามือ ไหนๆก็ไม่ได้ประหลัดและเอาเจ้าเมืองนี่แน่
ไม่จ้ะ
พอ ไว้หนวดไว้เขาหน้าจักรจีโอ๊ย นี่ใครเนี่ย
นี่เจ้าบ่าว
ดื้อดื้อชอบดึง
เขาเป็นอย่างนี้แหละเห็นเสื้อในไม่ได้เขาชอบดีด
แล้วก็มานั่งใกล้ทำไมอ่ะ
ตาดิด เจ้าบ่าวอ่ะ นี่ เจอหนูได้นะคะหนูอยู่ตอกมะขามค่ะ
เหรอ
กรุงเทพ
ดูตรงไหนเนี่ย
วงเวียน22
ดีไหมดีไหม
อ้าว พี่ไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวทักใกล้เสด็จพ่อเสด็จพ่อชอบ
ไม่เคยไปพ่อแม่ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่แล้วหลายปีแล้ว
ทำไมล่ะ
ตายอะสิ
หนักไปหน่อยสิพ่ออ่ะแล้วไม่เหงาไง
เหงาจ้ะ
เที่ยวกะหรี่สิครับพ่อ
เฮ้ย เที่ยวเกาหลีอะไร
กะหรี่พับ ไปกันหนูไหม
ไปไหนอ่ะ
22 บาท
แพงจัง
22 บาทเพราะว่าแพง ไม่คิดจะออกเลยเลยเหรอคะ โอ้จบเลยเจ้าเมืองอย่างนี้แต่คุยนี่ดีกว่าอันนี้เจ้าบ่าวนะ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวหล่อไหมเจ้าบ่าว
ครับผม
ฮะ
เจ้าบ่าวหล่อไหม
ไม่ใช่มึงกระซิบอะไร
ไม่ใช่ก็ถามว่าเจ้าบ่าวหล่อไหม
ก็ใช้ได้
แล้วเจ้าสาวอ่ะ
เจ้าสาวเหรอ นี่ผมเหรอจ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่ายาวขนาดนี้สวยจังเลยจะแต่งงานอยู่แล้วทำไมมานั่งอมกระดูกหมูอยู่ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ฟันเขา
ฟันเหรอน่ะ มันนั่ง
ฟัน
ถึงว่าไม่กินอะไรอมฟันก็อิ่มได้ ตาก็สวยตาประดุกตาประทูน่ารัก
แล้วตาเธอตาอะไร
ตาฉันน่ะ
เออ
มึงเนี่ยนึกจะมาก็มา
ก็บอกว่าไววันนี้
คิ ดว่าสวยเหรอ
ก็พอใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ไปซื้อเป๊ปซี่ให้หน่อยสิ
คนละอย่างกัน
ก็บอกใช้ได้ไปยืนหลังเมนวัดหนองโพกับฉันไหม
ทำไมวะ
จะได้รู้ว่าระหว่างเธอกับฉันหมาจะเลือกกัดใคร โอเคไม่คุยแล้ว นี่ใครเนี่ย
ราชครู
สวัสดี
องครักษ์
องครักษ์ อยู่ใกล้กับหนูเลย
ทำไมอ่ะ
นครนายก ได้ สวัสดีค่ะ
ตัดไปก่อน
มึงเป็นประหลัดหรือมึงนั่งแอคเนี่ย ประหลัดยังไม่มาดอย่างมึงเลยราชครู สวัสดีค่ะเป็นเฮียแล้วไม่คุยกับกู
เอ้ย
ล่อแม่ง
แล้วตอนหน้าพระที่นั่งมึงไปใส่รองเท้ามันต่ำแล้วไปสะกิดแล้วจะโคมึงบ้า
ก็ไม่กล้าถอดไง
ก็ถอดมันต้องถอดมันไม่ดี
เมื่อคืนก็สองคู่
หาย
เอาเขามา มาเข้าใจยาก โอเคเดี๋ยวถอดรองเท้าก็ได้ ขอโทษนะคะ
โอ้โหวางให้ดี
ได้สิฝากหน่อย
อ้าว แล้วมึงไปฝากอะไรมันต่ำมึงก็วางไว้ข้างล่างสิ
ว่า ต่ำอะไรกูใส่ขึ้นเครื่องบินมาแล้ว
มันสกปรกมันเป็นรองเท้า
มึงก็อย่าคิดว่าเป็นรองเท้าสิคะ มึงคิดว่าเป็นอย่างอื่นก็จะได้ไม่มีเรื่อง
อะไรเป็นอะไรอ่ะ
เอ้าดินสอเขียนคิ้ว มึงคิดแค่นี้ก็ไม่มีเรื่องดินสอเขียนคิ้วไง
แล้วเป็นอะไรได้อีก
ที่ทาตา
นี่เป็นลิปสติกได้ไหม
ลิปสติกเนี่ยวาดไปเลยค่ะวาดไป
เล่นหน้าด้วย
ไอ้ถ้าสมมุติว่ายุงกัดแต่อยากจะเป็นไม้ตียุงเนี่ยเป็นได้ไหม้
ไม ตียุงก็ตีเลยค่ะตี โอเค จังหวะนรก
เฮ้ยราชครูตาลอยนะเล่นหน้าได้เลย
เล่นหน้าน่าดูเลย
ถามว่าที่เขาไปออกรายการมาน่ะ
เฮ้ยออกรายการ
ออกรายการอะไรมาคะ
ลองเล่นเต้นยกครัวครับ
อันนี้เล่นเสียงด้วย <laughs> ร้องเล่นเต้นยกครัวเรตติ้งเป็นไง
ดีครับ
โหเรตติ้งดีมากเลย
ถาม เขาดู
เคยดูไหมคะช่อง 7ร้องเล่นเต้นยกครัวเคยดูไหมรู้จักปะ เออไปไอ้เหี้ยไม่รู้จักไป
เฮ้ยจะไปไหนแล้วก็ล้อเล่น
ร้องเล่น เอ้ยเขาไม่รู้จักหรอกร้องเล่นในจะขอดูช่องวัน
ช่องวัน
เออ
รายการเลยนะไทยแลนด์ 555ลิเกเราไปออกคนนึงนี่
ครับผม ใช่ใช่
ใครวะ
เขาเล่นดีคนนั้นอ่ะ
เขาเล่นดี
เขาว่าเป็นตลกด้วย
อ๋อมนรัก ใครอ่ะ
มามึงมาคุยกูก็ได้นี่
เอากูจะประกาศรายการมึงเนี่ย
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วมาใครเนี่ย
อ้าวเนี่ยรีบตัดบทใช่ กูจะคุยกับมึงนะเนี่ย
ก็ถามว่ามาใคร
มากับลูก
อุ๊ยตายแล้ว
อืม